สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุยงานแล้วครับ sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหกหรือว่ารุ่นหก เจอกับ ซีรีส์ห้าร้อย เอ้ เจ โอ แปด ซี หรือว่า เจ โอ เจ็ด ซี เออเสียติขับเองนักเลงพอครับ หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้ว ถ้าว่างก็ตีกอไผ่ แล้วขุดดินเข้าไปครับ โอ้ดินก็ข้างล่างนี่ ดินสวยครับ ออกทรายแล้วก็ ปนด้วยดินร่วนปนทรายครับเอ้า ไปแล้วครับ คนขับรถดำก็ยังน่าจะร่างกายจะเริ่มฟิตแล้วพี่น้องโอ้ ย้อนแสงหน่อย เฮ้ยจะได้เที่ยวเท่าไหร่น่าจะประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทครับต่อเที่ยว สำหรับดำนะ ส่วนรถขุดก็น่าจะ เที่ยวละร้อยหรือว่าเก้าสิบบาทหมายถึงว่าตักตักหนึ่งน้ำนะครับ จะได้เต็มที่ประมาณหนึ่งร้อย เพราะว่าเขาต้องทำทางแล้วก็เคลียริ่งนะครับ แล้วก็ดูแลกับข้าวกับปลาทุกอย่าง sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหก ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับเพราะว่าผลิตที่อินโดนีเซีย แต่ว่าอะไรหลักๆก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบะสิบสามตันครึ่ง เก้าสิบห้าพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที บุงกี ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ห้าฟัน หลอดไฟนั้น หกดวงด้วยกันครับเอ้าร็อกร้อยเก้าห้าไปน้อง ไปแล้ว เอ้ยขุดบ่อลึกนะ ช่วงลึกแต่น้ำไม่ออก ช่วงล่างช่วงล่างรองรับเอ้ยช่วงล่าง รองรับไป ลิ้นมันพันพี่น้อง โอ้ <laughs> เริ่มจะเล่นกอไผ่แล้ว ช่วงล่างในใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดกาดข้างละสอง carrier หนึ่ง เครื่องยนต์สี่สูบคอมมันเร็วครับ สี่ เจ เจ Made in Japan เอาแซะเข้าไป ต้องเคลียริ่งเอา กอไผ่เอาด้วยครับแล้วก็ ขุดดินไปด้วย ไม่เสียเที่ยวครับ ลำไผ่นะสวยมาก สี่พันสองร้อย ชั่วโมง โอ้ระวังหนามมาหกล้อเนี่ย <laughs> อ๋อ ก็อากาศหนาวนิดๆครับ ช่วงกลางวัน กลางคืนก็หนาวใช้ได้ครับนะ <laughs> เอา เจอแต่รากไผ่ จัดเต็มอุ้มครับ ฮะ ได้กี่ขวดล่ะ ให้ไปร้อยหนึ่งอะซื้อหมดยัง
รู้เลยเขาให้มานี่หมดแล้ว
อ๋อไม่ไม่ผมไม่ไม่เอาโอเค อ่ะจัดไปครับ โอ้ มันย้อนแสงน้องอื้อ มันไปฝั่งนู้นไม่ได้มันรก ไม่เป็นไรครับพอได้อยู่ เอ็น พี อาร์ ครับ ร้อย แปดห้าฝาซบ โอ้ฝั่งนี้ชัดครับนะ ได้กี่เที่ยวแล้ว ห้าเที่ยว วันนี้เอาสิบเที่ยวพอเอา ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ขุดยังไงน่ะ เอ้ย โอ้ดินสวยครับดินสวย เออ ดูความเร็วครับ เสียติขับเอง เท่าแก่ขับเองครับ ว่างก็เอา กอไผ่ออก เก้าสิบห้าพลังม้าใน สี่ เจ เจ สี่ เจ เจ ก็จะมีใช้อยู่สามค่ายครับมี โกเวโก้ sumitomo แล้วก็ ซานี่ครับซานี่หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ sumitomo หนึ่งร้อยสามนะครับ โกเวโก้หนึ่งร้อยสี่สิบ น่าจะใช้เครื่องบล็อกเดียวกัน อ่า เออฟันปีศาจครับ แกล้วงเป็นบ่อนะ เป็นแบบ โอ้ ไม่เอาลึกเลยนะ เอาชั้นเดียวครับงานนี้ชั้นเดียว เอา ไปแล้วครับเจ้าฮิโน่ ปึ๊บ โอ้สบายๆเนี่ยทางออก เอาทางรากมีรากไปด้วยครับไม่เป็นไร ถือว่าประเดิมงานปีใหม่น้อง หกแปด กับฟุโซไฟเตอร์ เออ ดูความเร็วว่าใช้ได้เลย แกขับเร็วว่าเสียติ ลุยเต็มสูบแล้วงานนี้ สี่พัน สองร้อยชั่วโมง เอ พี เอ็ม ไม่แน่ใจ เอ พี เอ็ม น่าจะ เจ็ดพัน ครับ ค่าตัวก็ปัจจุบันนี่อยู่ประมาณสองล้าน เก้าแสนห้าหมื่นครับนะ สำหรับ sumitomo จริงๆอยากไปรีวิวฝั่งโน้นพี่น้องแต่ไปไม่ได้ มีแต่กอไผ่เลย อ่า สัญญาณออกตัวครับ โอ้สบายสบายครับงานนี้ อ่ะ ก็ รถวิ่ง ห้าคันนะครับ ต้องรอก่อน เดี๋ยวคุยราคาดินมี เจที่ทำเห็ดนะครับเพาะเห็ดขายมา ต้องการดินร้อยเที่ยว โอ้โห ขุดเป็น ขุดเป็นสระน้อยพี่น้องอ่ะ สนใจก็รีบวีจัดให้ครับ ว่าดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่า เพจชาติเจริญทรัพย์ก็ จัดการไปครับนะ ชมไปบ่นไปนะครับ วันนี้ประเดิมงานวันที่สองน่าจะ น่าจะได้อยู่ครับประมาณ บวกลบคูณหารก็ห้าพันนะประมาณ ห้าพัน บาทนะครับได้อยู่ รายได้วันนี้สำหรับรถขุด ว่าเพิ่งมาลุยงานครับนะ พรุ่งนี้เราจะได้เต็มๆอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ